ได้เนื้อแตงโมละเอียดละเอียดเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นุ่มๆเลยนะคะ หน้าตาน่ากินแบบนี้สดชื่น กินหน้าร้อนนะคะ โอ้โห หวานเย็นสูตรทำง่าย ทานดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับบิงซูแตงโม บิงซูผลไม้ทำง่ายจากเนื้อแตงโมแช่แข็งแบบนี้ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทานคลายร้อนนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะหั่นแตงโมเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ แล้วจัดเรียงใส่กล่อง อันไหนที่มีเม็ดก็เอาเม็ดออกก่อนนะคะ แล้วก็เรียงใส่กล่องแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซเลยค่ะ จัดเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อย เจ๊ปานชอบกล่องแก้วอันนี้มากเลย เขาเป็นแก้วที่แบบว่าฟู้ดเกรดเอาไว้ใส่อาหารโดยเฉพาะ และตัวกล่องแก้วเขาดีมาก เป็นสูญญากาศ ล็อกสนิท ล็อกแบบนี้ ล็อกดันเข้าไป รับรองไม่มีอะไรหกเลย ใส่น้ำใส่อะไรก็ได้นะคะ แช่ช่องฟรีซตัวแก้วนี่หนามาก จะเอาไปนึ่งหรือเอาไปอบ เอาไปใส่ช่องฟรีซไม่ต้องกลัวแก้วแตก เนื้อแก้วเขาเหมาะสำหรับการใช้ เอ่อ นึ่งหรือว่าผ่านความเย็นความร้อนนะคะ อันนี้เจ๊ปานชอบจริงๆ ออกแบบดีไซน์สวยงามน่าใช้ด้วย แช่แข็งจนเนื้อแตงโม แข็งเป็นไอติมแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห แข็งมาก วิธีทำบิงซูง่ายๆนะคะ นำแตงโมที่แช่แข็งเนี่ยมาสไลด์กับไอตัวแปรงสไลด์แบบนี้นะคะ เราก็สไลด์ให้เนื้อแตงโมเนี่ยเขากลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ สไลด์แบบง่ายๆเลยนุ่มๆเลยนะคะ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ออกมาเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะคะ ใสง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เนื้อแตงโมละเอียดละเอียดเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นุ่มๆเลยนะคะ น่ากินมาก สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็เอามาราดนมข้นนะคะ เพื่อนๆจะราดน้ำผึ้งหรือว่าท็อปปิ้งช็อกโกแลตอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย หน้าตาน่ากินแบบนี้สดชื่น กินหน้าร้อนนะคะ โอ้โห ประดับด้วยใบไม้หน่อย หวานเย็นสูตรทำง่าย ทานดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ อืม เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อยมาก สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เป็นบิงซูที่ทำง่ายสุดๆเลย แล้วก็เป็นผลไม้ที่เราหาง่ายด้วยนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำกินเองใส่นมข้นหวานฉ่ำๆเลยค่ะ อร่อยมาก อือหือ สดชื่น